สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว ที เอ็ม เอ็น ทุกท่าน คืนนี้เราจะมารีวิว HONDA Dream สาม อี ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ครับเพื่อนๆ มันมีเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ ระบบ โอ เอช วี สูบเดียว ระบายความร้อนด้วยอากาศ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ซีซี ห้าจุดห้า แรงม้า ห้าพัน รอบต่อนาที หนัก เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม เลขสวยๆเลยครับเพื่อนๆ HONDA Dream D รุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ มีเกียร์ สาม สปีดครับ หลายส่วนนะครับ ชุบโครเมียมสุดหรูหราเลยนะครับ ตัวถังน้ำมันนะครับ มีเส้นสายของโครเมียม ห้า เส้นเป็นเอกลักษณ์ดูครับ โอ้โห โคตรคลาสสิกแบบใจหายเลยครับเพื่อนๆ คลาสสิกมากๆ โอ้โห เครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ เป็นรถจากยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ เพื่อนๆท่านไหนทันบ้าง โอ้โห ดูฮะ ขนลุกเลยนะครับ ดูระบบโช้คด้านหลังนะครับ น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถเยอรมันนะครับ เป็นแบบกระบอกสูบตั้งนะครับ แล้วก็มี เอ่อ มีโครเมียม เขาเรียกว่าเป็นกระบอก มีโช้คอยู่ข้างในฮะ นะ โอ้โห ดูฮะ แล้วก็เรือนไมล์นะครับ จะอยู่ตรงแฮนด์พอดีเลยฮะ เขาเรียกว่าอะไร ตุ๊กตาแฮนด์หรือเปล่าเพื่อน ก็คือเรือนไมล์นะครับ แล้วก็ที่บิดกุญแจติดกันเลยนะครับ ไม่สามารถแกะเปลี่ยนได้นะครับ คือไม่สามารถแต่งอะไรได้เลยนะครับ เพราะมันคลาสสิกจริงๆนะครับ แล้วดูประกับซ้ายขวานะครับ เป็นโลหะเงานะครับ แฮนด์เงา โลหะเงา คลาสสิกมากๆ คลาสสิกจนใจหายเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบรุ่นนี้หรือคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ โอ้ คลาสสิกจนใจหายจริงๆ